เก็บของเก็บของลูกเก็บดีๆเก็บดีๆ อย่าเทอย่าเท อ่ะเก็บใส่ถังเก็บใส่ถัง เก่งมากเก่งมากเก่งมาก นั่นแหละเก็บเก็บ เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลย ให้หมดเลยครับให้หมดเลยครับ เก็บให้หมดเลยเก็บของให้หมดเลย ไม่เล่นครับไม่เล่นครับไม่เล่นครับ